สวัสดีค่ะ กลุ่มหมูหลุมบ้านหนองหว้าหมู่สองตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
กลุ่มหมูหลุมบ้านหนองหว้าหมู่ที่สองตำบลโคกเหล็กอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์เกิดจากการรวมตัวของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่มีความสนใจหารายได้เสริมดูแลครอบครัว ซึ่งบ้านหนองหว้าแห่งนี้นะครับได้รณรงค์ส่งเสริมให้มีการเลี้ยงหมูหลุมเนื่องจากสามารถลดปัญหาเรื่องกลิ่นและเลี้ยงบริเวณบ้านได้นอกจากนี้ยังทำให้หมูทุกตัวมีปริมาณเนื้อมากกว่าหมู่บ้านทั่วไปเป็นที่ต้องการของตลาด
จุดเด่นของเราตอนนี้ก็คือแม่พันธุ์ของเราไม่มีปัญหา แล้วก็หมูในฟาร์มของเราไม่มีปัญหาในกลุ่มของเราไม่มีปัญหา แล้วก็จากที่ได้
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าหรือหกสิบตอนนี้มันอัพอยู่ที่กิโลละเก้าสิบห้าถึงร้อย แล้วก็ลูกหมูที่หายากตอนนี้แต่ในหมู่บ้านของเราก็ยังมีลูกหมูอยู่เพราะว่ายังมีแม่พันธุ์ประจำฟาร์มของเราอยู่ที่ไม่ได้เสียหายอะไรเลย
ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีบ้านหนองหว้าได้รวมกลุ่มกันเพื่อต่อยอดและขยายกิจการโดยได้ยื่นเสนอโครงการขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดบุรีรัมย์ประเภทเงินหมุนเวียนจำนวน สองแสน บาท
ขอบคุณค่ะกองทุนบทบาทสตรีที่ให้เงินทุนหมุนเวียนแก่กลุ่มหมูหลุมของเรานะคะตอนนี้หมูหลุมของเราไปได้ดีเพราะ กองทุนเงินก้อนนี้
คอยสนับสนุน
คอยสนับสนุนให้กลุ่มหมูหลุมของเราแล้วเราต้องการให้ กองทุนตัวนี้ได้ขยายให้กับ สตรีคนอื่นๆต่อไปอีกค่ะ มากในหมู่บ้านของเรา
สิ่งที่ชาวบ้านจะได้รับนอกจากมีอาชีพมีรายได้แล้วยังมีความสุขจากการได้ทำกิจกรรมร่วมกันและนอกจากนี้สำนักงานอกสออำเภอห้วยราชโดยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนได้ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มอย่างสม่ำเสมอและได้ประชาสัมพันธ์การเข้าถึงช่องทางต่างๆที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้การช่วยเหลือกลุ่มในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งทางกลุ่มเองได้เน้นย้ำการเลี้ยงหมูอย่างปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคสร้างงานสร้างรายได้อย่างยั่งยืนล่ะครับ